ย้อนคำทำนายหมอปลาย นายกคนที่สามสิบ ไม่อยากจะคิด หมอปลายทำนายนายกคนที่สามสิบคนลุกมาก เรียกได้ว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ต่างก็เฝ้ารอวินาทีสำคัญ คือการประกาศผลคะแนนเลือกตั้ง ใครจะได้เป็นนายกคนที่สามสิบ ซึ่งอาจจะเป็นคนนี้ หมอปลาย ถ่ายนายกคนใหม่ หน้าขาวหน้าตึง จากกรณีภิกษุณีปลาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ ได้ทำนายเรื่องนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ว่าเห็นอะไรก็ขาวไปหมด หน้าขาวหน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้เป็นคนที่ friendly มากๆ ชอบยกมือขึ้นสองข้าง แล้วเฮ้มีความสุขดีใจ เห็นแต่ภาพตอนนี้ตลอดเลย ที่สำคัญกลัวอยู่แล้วด้วย หากย้อนไปในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางหมอดูชื่อดังหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาเปิดเผยคำทำนายผ่าดวงเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านรายการชื่อดัง โดยเผยตอนหนึ่งว่า คนไทยจะเลือกตั้งไหม ตอบยาก พูดจริงๆทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ พูดจริงๆยังไงก็ยังไม่เห็นหีบ แต่เห็นยักษ์ออกมายื่นตามสี่แยก อยากเลือกตั้งแต่ยังไม่เห็น แต่เขาจะพยายามทำให้มันเป็น ทำให้มันมีแต่มีช่วงหนึ่งที่น่าจะมีอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เราตื่นเต้นกันไปก่อน แล้วก็ต้องใจแป๊บหนึ่ง แต่ในที่สุดก็จะได้เลือกตั้ง และใครจะได้เป็นนายก เรื่องหน้าตาเดี๋ยวนี้ ศัลยกรรมก็ทำง่าย เห็นอะไรก็ขาวไปหมด หน้าขาวแล้วก็หน้าตึงขึ้นด้วย ตอนนี้เป็นคนที่ friendly มากๆ ชอบยกมือขึ้นสองข้างแล้วเฮ่ มีความสุขดีใจ กลัวอยู่แล้ว อันนี้เล่านิทานนะคะอย่าคิดเยอะค่ะ ทิ้งท้าย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ จะมีคดีความที่ใหญ่โตมโหฬาร คนตามกันหนักหนามาก เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็หายเงียบไป จะมีเรื่องของมหากาพย์ของการหลอกลวงแบบรุนแรงมาก มีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศจากความเชื่อ ความศรัทธา และความหลงงมงาย โดยขาดสติ ซึ่งข่าวมันจะมาเร็วๆนี้ ไม่นานนี้เอง และหากย้อนไปหมอปลายเคยเผยว่า ท่านยมฝากบอกการเมืองไทย จบสวย จับมือสองขั้ว ท่านยมสื่อสารผ่านหมอปลาย การเมืองไทยจบสวย จับมือสองขั้ว ที่เคยออกมาทำนายว่า นายกรัฐมนตรีจะเป็นคุณนาหน้าขาว เกิดการปรองดอง ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องของการเมืองตามแนวความเชื่อของตัวเองที่อ้างว่าสื่อสารกับท่านยมหรือยมบาลได้ที่ท่านเคยออกมาเรื่องทำนายว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นคุณนาหน้าขาวตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะท่านยมบอกว่าจะเกิดการปรองดองจากสองฝ่ายที่ทำให้ประชาชนได้ประโยชน์แต่ยังไม่เห็นหีบเลือกตั้ง ลักษณะของนายกรัฐมนตรีจะเป็นการร่วมกันเห็นว่าเป็นหญิงและชายร่วมกันและมีความชัดเจนว่าเป็นคนเก่าและคนใหม่ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทำงานร่วมกันซึ่งการเมืองที่เคยทำนายไว้ว่าจะมีการนองเลือดอาจจะจบลงได้ด้วยดี และวันนี้เรามาทุ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบหัวหน้าพรรคก้าวไกลประวัติการศึกษาชีวิตส่วนตัวและเส้นทางการเมืองกว่าจะมายืนณจุดจุดนี้ ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นักธุรกิจหน้าตาดีตีกรีนนักเรียนนอกตัดสินใจลงเล่นการเมืองกับพรรคการเมืองทางเลือกอย่างพรรคอนาคตใหม่ที่เสี่ยเอกเป็นผู้ก่อตั้งโดยเตรียมที่จะผลักดันนโยบายเกษตรก้าวหน้าแก้ปัญหาที่ดินทำกินและหนี้สินรวมทั้งการปลดหนี้ให้เกษตรกรหากได้เป็นรัฐบาลวาดฝันเอาไว้ว่าจะเสนอปลดหนี้ให้เกษตรกรที่ไม่มีศักยภาพในการชำระหนี้ สี่พัน กว่าล้านบาท ส่วนเกษตรกรที่มีศักยภาพจะเข้าสู่กระบวนการปรับหนี้สินจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ อาจจะมีคนอยากรู้มากกว่านี้ว่าทิมพิธานักการเมืองหน้าใหม่คนนี้เป็นใครมาจากไหนยิ่งนามสกุลลิ้มเจริญรัตน์ก็ยิ่งใครรู้ว่าเป็นอะไรกับคนผมขาวในตำนานการเมืองไทย ทิมพิธาเกิดวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นบุตรชายของพงศักดิ์ลิ้มเจริญรัตน์อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์กับลินลดาทิมเจริญรัตน์เป็นพี่ชายของเทียนภาสินลิ้มเจริญรัตน์เรียนมัธยมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยก่อนไปใช้ชีวิตที่นิวซีแลนด์นานถึงเจ็ดปีกลับมาเมืองไทยเรียนจนจบปริญญาตรีสาขาการเงินการธนาคารภาคภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ก่อนศึกษาต่อและจบปริญญาโทคณะการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและต่อด้วยบริหารธุรกิจที่ เอ็ม ไอ ที สโลนสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาจุดเปลี่ยนชีวิตของพิธาคือเกิดจากที่บิดาเสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด พร้อมกับหนี้สินนับร้อยล้านบาทจากธุรกิจน้ำมันรำข้าวเขาจึงตัดสินใจดรอปเรียนและกลับมาดูแลธุรกิจแทน จนกระทั่งได้ล้างหนี้สินสร้างธุรกิจเติบโตมูลค่าเป็นพันล้าน ซึ่งเขาระบุว่าเป็นบริษัทผู้ผลิตน้ำมันรำข้าวรายใหญ่ เป็นอันดับสามของประเทศ และอันดับห้าของโลก ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างทิมพิธากับผู้เป็นอาคนผมขาว เสี่ยเฮง ผดุง ลิ้มเจริญรัตน์ คนใกล้ชิด อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ยังมีอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะคนผมขาวคนนี้จัดเป็นคนใกล้ชิดกับทักษิณมาตั้งแต่ทำงาน เอส ซี เอส ซี และเด่นชัดมากขึ้น เมื่อทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี แทบจะเป็นเงางิ้วของกระเป๋า ถือกระเป๋าโทรศัพท์ตามติด ข้าราชการที่ต่างๆต่างสะดุ้ง เมื่อได้ยินชื่อผดุง เพราะในเวลานั้นจัดว่าใหญ่คับฟ้า ทักษิณอยากได้อะไร ผดุงจัดให้หมด รวมทั้งแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของออกหน้าออกตา สำหรับทิมพิธาแม้จะไม่เคยมีบทบาททางการเมือง แต่เขาเคยกล่าวว่าอยากเป็นนักการเมือง เพราะเบื่อข่าวที่หาว่าไทยสู้ประเทศอื่นไม่ได้ จึงอยากนำความรู้ที่ได้มาจากผู้นำระดับโลกมาพัฒนาประเทศ สำหรับชีวิตส่วนตัวพิธาลิ้มเจริญรัตน์เคยสมรสกับนักแสดงชื่อดังต่ายชุติมา ทีปนาถ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และหย่าร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีบุตรสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องพี่พิมพ์ ลิ้มเจริญรัตน์ ตอกย้ำการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิธาพร้อมเป็นนายกของทุกคน ลั่นกาก้าวไกลประเทศไม่เหมือนเดิม พรรคก้าวไกลปราศัยใหญ่คำตอบสุดท้าย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน พิธาประกาศพร้อมเป็นนายกของคนไทยทุกประเทศ เดินหน้าสู่อนาคตใหม่ ชวนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยความหวัง ไม่ใช่ความกลัว ย้ำอีกรอบ มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง กาก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ร่วมเวทีปราศัยใหญ่พรรคก้าวไกล คำตอบสุดท้าย ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ประกาศพร้อมเป็นนายกของคนไทยทุกคน โดยกล่าวสรุปว่าทุกคนที่มารวมตัวกันที่นี่ วันนี้เพราะมีความฝันและความหวังแบบเดียวกัน เราเชื่อเหมือนกันว่าประเทศไทยที่เรารักดีกว่านี้ได้ ความเป็นแปลงเป็นไปได้ ถ้าเราเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ความฝัน ความหวัง ของพวกเรานั้นเรียบง่าย ตรงไปตรงมา สำหรับประชาชนในภาคเหนือมีความฝันเพียงแค่มีอากาศบริสุทธิ์ไว้หายใจ มีที่ดินทำกินของตัวเองสำหรับประเทศภาคอีสานสิ่งที่เราต้องการคือไม่ให้หน้าแล้งต้องขนน้ำไปหาคนหน้าฝนไม่ต้องขนคนไปหาน้ำสำหรับประชาชนภาคตะวันออกขอแค่ไม่ต้องทนกับกลิ่นเน่าเหม็นของเหมืองหรือโรงงานขยะ สำหรับคนวัยเกษียณความฝันของประชาชนเรียบง่ายเพียงแค่รัฐบาลจะดูแลคุณมากกว่าไข่ต้มฟองเดียวส่วนใครที่อยู่ในวัยเดียวกันกับตนวัยที่เป็นพ่อคนเราอยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เขียนโดยประชาชนมีการกระจายอำนาจให้ประชาชนเลือกผู้ว่าทุกจังหวัดและสำหรับคนรุ่นใหม่อยากเห็นยกเลิกเกณฑ์ทหารเอาอำนาจนิยมออกจากการศึกษาไทย นายพิธากล่าวว่าปฏิเสธกันไม่ได้ว่าสิ่งที่ฉุดรั้งสังคมไทยเอาไว้และสำคัญมากคือติดลมกับความขัดแย้งทางการเมืองมาไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี วันนี้พวกเราก็ยังบอกไม่ได้ว่าระบบการเมืองแบบไหนที่เรายอมรับที่จะอยู่ร่วมกันได้แต่จะจบปัญหานี้ได้ต้องยุติวงจรรัฐประหาร เริ่มต้นกันที่การปฏิรูปกองทัพอย่างเป็นขั้นเป็นตอนบรรลุสามเป้าหมายคือ หนึ่ง ทำให้กองทัพอยู่ภายใต้พลเรือน สอง ทำให้กองทัพจิ๋วแต่แจ๋วกองทัพมีขนาดเล็กลงแต่โปร่งใสและทันสมัยขึ้น มีสวัสดิการให้ทหารชั้นผู้น้อยมากขึ้น สาม ภารกิจของกองทัพมีเพียงป้องกันภัยความมั่นคงจากภายนอกประเทศส่วนปัญหาความมั่นคงภายในปล่อยให้เป็นเรื่องของพลเรือนเพื่อให้กองทัพมีศักดิ์ศรีไม่มาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนสำหรับคนที่เคยเห็นด้วยกับการรัฐประหารนั้นตนเข้าใจว่าหลายคนไม่ได้ไว้วางใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งมองเห็นการเมืองในสภาเป็นเรื่องสกปรกเกลียดการคอร์รัปชันผลประโยชน์ทับซ้อนระบบอุปถัมภ์หรือการใช้อำนาจโดยมิชอบดังนั้นเพื่อจบปัญหาเก่าให้ได้สิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลจะทำไปพร้อมกับการปฏิรูปกองทัพยุติวงจรรัฐประหารคือตนจะทำให้สังคมกลับมาศรัทธาในระบบรัฐสภาอีกครั้งด้วยการยกระดับคุณภาพของนักการเมืองไทยสร้างระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพระบบป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันการใช้อำนาจโดยมิชอบสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือระบบการเมืองที่ดีไม่ใช่การเมืองที่ฝากความหวังไว้กับคนดีที่บางทีรู้หน้าแต่อาจไม่รู้ใจ